ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันอาทิตย์ ที่ 20 ของเดือนเมษายน ซึ่งตรงกับแรม 8 ค่ำเดือน 5 ปีมะเส็ง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมารับฟังกันก่อนว่าเป็นอย่างไรในแต่ละวัน การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดีก็เป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ในวันนั้นเราจะประกอบกิจการอะไรทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาหาตัวเรา แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปปะมงคล สำหรับวันนั้นเราจะทำอะไรก็จะติดขัดอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหางานทำหรือว่าทำอะไรก็จะติดขัดอยู่ ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดีก็จะดีกับตัวของเราเพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในแต่ละวันก็เข้ามารับฟังดวงของท่านได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างในแต่ละวัน สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลสีที่ดีติดเนื้อติดตัวในวันนี้ก็คือสีแสดหรือว่าสีน้ำตาลอันนี้จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะปวดหัวหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการงานจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องเขาก็ต้องระวังในเรื่องของการทำงานวันนี้อาจจะทำแล้วผิดพลาดทำไปแล้วอาจจะต้องเอามาทำใหม่อีกก็เป็นไปได้ให้ท่านระวังไว้ ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้จะมีรายรับในช่วงของตอนเช้าๆไปหาตอนบ่ายๆแต่ตอนสายๆตอนเย็นอาจจะมีการจ่ายอยู่บ้างในช่วงนี้ในเรื่องของการจ่ายก็จะไม่เดือดร้อนท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอในเรื่องของการเงินนั้นจะไม่เดือดร้อนสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้คนรักคนใคร่วันนี้รู้สึกว่าจะหงุดหงิดเพราะว่าพูดอะไรนิดอะไรหน่อยก็มีการ จับผิดกันจึงทำให้ท่านนั้นต้องคิดมากอาจจะต้องใช้อารมณ์ให้ดีๆตรึกกรองและใจเย็นๆไว้มิฉะนั้นอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่ดีถ้ามีติดเสื้อติดผ้าไปในวันนี้ท่านจะมีโชคมีลาภ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคในวันนี้ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้รู้สึกว่าจะมีงานเข้ามาหาท่านมากๆงานที่ท่านทำนั้นถ้าหากว่าเป็นงานส่วนตัวก็ถือว่าดีถ้าหากว่าเป็นงานส่วนรวมท่านจะปวดหัวหน่อยในเรื่องของการทำงานวันนี้ถ้าหากว่าทำรวมกันหลายคนอาจจะมีการจู้จี้หงุดหงิดหรืออาจจะมีเข้าใจผิดกันได้ในเรื่องของการทำงานวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้จะมีคนเข้ามาพูดมาจาขอหยิบขอยืมหรือชักชวนในแนวที่จะมาหลอกลวงเอาเงินของเราก็เป็นไปได้ท่านระวังไว้ บางครั้งบางคราวนั้นอาจจะมีโทรศัพท์โทรมาพูดจาชักชวนให้ท่านหลงกลหลงผิดหลงที่เรียกว่าหลงเชื่อเขาอาจจะทำให้ท่านนั้นเสียเงินเสียทองได้ท่านระวังไว้อย่างมากๆในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ถือว่าดีเอาอกเอาใจพูดจาดีวันนี้ปรึกษาหารือกันได้เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานในวันนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภอีกต่างหากในวันนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่เป็นมงคลถ้าหากว่ามีติดตัวติดตนไปในวันนี้จะมีโชคมีลาภอย่างมากมาย ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้จะเหมาะกับการค้าขายอย่างมากถ้าหากว่าท่านจะค้าขายอะไร ในช่วงของวันนี้จะมีโชคมีลาภจะมีกำไรจะมีคนเข้ามาอุดหนุนท่านอีกมากมายท่านจะขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าก็ว่าได้ ในเรื่องของการเงินการทองท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของวันนี้แต่ก็ไม่เป็นไรท่านก็มีรายรับเข้ามาเสริมจึงทำให้ในเรื่องของการเงินนั้นไม่มีความสะดุดอะไรในวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ระวังในช่วงของตอนเย็นๆอาจจะมีการเข้าใจผิด เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานด้วยกันอาจจะมีการเข้าใจผิดมีการระแวงอาจจะมีการทะเลาะเกิดขึ้นได้ให้ท่านระวังในเรื่องของคำพูดคำจาอีกเช่นเดียวกันนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่าน ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดตัวติดเสื้อผ้าไปในวันนี้จะมีโชคมีลาภอย่างมากมาย ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ ประจำวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะยุ่งจะปวดหัวหน่อยงานของท่าน ที่ทำนั้นจะเป็นงานยุ่งยากและจะเป็นงานที่ต้องใช้สมองความคิดอย่างมากมายถ้าหากว่าท่านตัดสินใจผิดชีวิตของท่านจะเปลี่ยนทันทีในเรื่องของการทำงานวันนี้ท่านระวังไว้ถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องเขาจะมีคนมาคอยจ้องจับคอยดูท่านอยู่ให้ท่านระวังไว้ ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้จะมีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆแต่ก็มีรายจ่ายเปรียบเสมือนเป็นเงาตามตัวท่านได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็จะต้องมีเงินที่จะต้องหมุนเวียนออกเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในช่วงของวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่แต่หากว่าท่านเพิ่งพบกันใหม่ๆหรือว่าเพิ่งคบกันก็ระวังในเรื่องของคำพูดคำจาอาจจะมีการพูดอะไร อาจจะไม่เข้าใจซึ่งกันและกันจะมีการเปลี่ยนใจกันได้เพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้นั่นก็คือสีน้ำตาลสีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดตัวติดเสื้อผ้าจะทำให้ตัวของท่านนั้นมีโชคมีลาภในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับวันนี้ ในเรื่องของการงานในท่านระวังทำงานส่วนรวมให้ท่านระวังการขัดแย้งหรือความคิดเห็น <coughs> อาจจะไม่ตรงกันจะทำให้ท่านนั้น มีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้ท่านระวังไว้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในเรื่องของความรักความใคร่ก็จะมีที่ดีท่านจะมีความรักที่อุดมสมบูรณ์มีความสุขมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันได้ในช่วงนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีขาวสีขาวจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้และถ้าหากท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะได้งานใหม่ๆทำงานที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานที่ดีทำแล้วจะมีชื่อเสียงอีกด้วยในช่วงของวันนี้การเงินก็รู้สึกว่าดีจะมีคนเอาเงินนั้นมาคืนท่านท่านเคยให้ใครเขาหยิบเขายืมในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้เขาจะเอามาให้เราหรือว่าเอามาคืนให้เราเราก็จะได้รับทรัพย์จับเงินในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ระวังวันนี้จะมีการจับผิดเราหรืออาจจะมีการพูดจาที่เรียกว่าไม่เข้าหูพูดแล้วก็อาจจะมีเรื่องมีราวให้ท่านระวังในเรื่องของคำพูดคำจาให้ดีในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ <coughs> นำตัวของท่านนั้นมีโชคมีลาภในวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ในเรื่องของการงานให้ท่านระวังในเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ที่สูงที่ต่ำระวังอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ระวังจะมีคนพูดจาหลอกลวงเชิญชวนให้ท่านเสียเงินเสียทองหรืออาจจะมาชวนให้ท่านไปเข้าหุ้นเข้าส่วนลงทุนอะไรให้ท่านระวังเข้าไว้ในช่วงของวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ถ้าหากว่าเพิ่งคบกันใหม่ๆระวังในเรื่องของคำพูดคำจาอาจจะมีการพูดอะไรไปอาจจะผิดหูผิดใจกันได้ให้ท่านระวังไว้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังดวงประจำวันของท่านจนครบ7วันในวันนี้ท่านฟังกันแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี